ปิดตรงไหน
<coughs> คุณ เอาซ้อมมวยกันอีกแล้ว เออ
แม่ใช่รถไหมนะ
ใช่
ตอนไหน
เนี่ยจะออกไปโกบอนนี่ แม่จะไปโกบอนกับพ่อ
จะไปเลยเหรอเนี่ย
เออ เสร็จในบ้านก็ไปเลยทำความสะอาดบ้านเสร็จทำไม
อีกนานไหมกว่าจะทำเสร็จ
มึงจะไปไหน
จะไปในวัดไปนึง
เอาไปจ้ะไปจ้ะ <laughs> เอาคุณ เล่นก็จะเล่น หลับก็จะหลับ เออไม่กาหลง มาอัปเดตเรื่องน้องกะเพรากันนะคะ เมื่อวานนี้หมอโทรมา ผลการตรวจผลเลือด ที่ส่งไปตรวจที่กรุงเทพที่ว่าตรวจหาเชื้อ FIP อะนะคะ ปรากฏว่าไม่พบเชื้อนะคะ หมอก็เลยว่าถามแม่ว่าจะตรวจใน กลุ่มโรคท็อกโซพลาสมาไหม แม่ก็แบบ ยังลังเลอยู่เนาะว่าจะตรวจดีไหม แต่ ที่แน่ๆวันเสาร์นี้แม่ก็คือ วันนี้วันหัสวันศุกร์พรุ่งนี้มะรืนนี้วันเสาร์แม่ก็จะไปรับน้องกะเพรากลับมาดูแลที่บ้านนะคะ มาป้อนยาป้อนอะไรกันต่อ เพราะว่าในเมื่อ ตรวจเลือดแล้ว เม็ดเลือดขาวจากที่ขึ้นสูงอยู่ที่ 29,000 ก็ตอนนี้กลับมาอยู่ 17,000 อยู่ในภาวะปกติแล้ว เม็ดเลือดแดงปกติ ค่าตับค่าไต อุณหภูมิน้ำตาลอะไรก็คืออยู่ในเกณฑ์ปกติหมดเลยนะคะ แล้วก็ผลเลือดที่ส่งไปตรวจที่กรุงเทพเกี่ยวกับ FIP ก็ไม่พบเชื้อนะคะ เป็นเนกาทีฟก็ เอากลับมารักษากันไปตามอาการ ส่วนถ้าเกิดว่ามียาตัวไหนที่จะต้องฉีด หรือต้องตรวจอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวค่อยพาเขาไปอะค่ะ เราก็เอามาดูแลกันต่อที่บ้านเพื่อมันจะได้เซฟค่าใช้จ่ายด้วย เพราะว่า แอดมิดอยู่ก็ตกคืน 1,000 กว่าบาทเกือบ 2,000 คือแม่ก็ไม่ไหวอะนะคะ เราก็เอามาดูแลกันต่อ มาป้อนยงป้อนยากัน ก็เลยวันเสาร์เนี้ยค่ะว่าจะไปรับน้องกลับมาเนาะ ตอนนี้ก็ชมความน่ารักของน้องขุนกับกาหลงไปก่อน
ว่าเจอ
ไอ้เกอร์ <coughs> เกอร์หนีเที่ยวอยู่แล้วเกอร์
ข้าเจ็บเลย
มันไปขวัดกับไอ้ฟักทองแน่เลยนั้น
ข้าเจ็บเลย
พอได้เที่ยวนี่พอได้ออกไปนี่
แม่เขา40 บาทหน่อยมีไหม
เห็นไหม
ฮะ
40 บาท
เผื่อเห็นไหม นี่เที่ยวเห็นไหม ปล่อยให้เดินหน้าบ้านหนีเที่ยวเป็นยังไง ซ่านัก วัยรุ่น อันนี้ก็ ซ้อมมวยกันทั้งวันถ้ามันไม่หลับกาหลงเลยคุณ เป็นไงไทเกอร์ หืม <coughs> ขอพ่อไป
พอมีให้มาเอาตังค์
กูมีตังค์ไหน
แต่เป้าเลย
มึงอยากตัดควาน
เอา เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว เอาเข้ากรงไปพ่อแต่เดียว กว่าผ่อนเตียงแต่เดียวผ่อนเตียง
ตัดผมแล้วก็โหลเหมือนกันนะลุง
เอา <laughs> เอาพี่แฝดแล้วก็กินอันนี้ก็เล่นกัน
หมดเลยนะมึงเอาใจเราไปไหม
นี่รถนี่อะไร
เดี๋ยวมึงเอาไปไหม